ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะสาระความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหากันแล้วนะครับและมีราคานะครับ นะ แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญครุฑนะครับเหรียญครุฑเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนั้นนะครับ มาติดตามดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วฝากกดติดตามอีกสองช่องนะครับคือช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับและช่องสมาคม Channel นะครับ สองช่องนี้นะครับเป็นช่องเครือข่ายนะของทางช่องธนะพัฒน์ Channel นะครับ นะ แล้วก็ขออวยพรนะครับกับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะ วันปีใหม่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนทุกท่านนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการนะครับ นะ อัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอรบกวนนะครับพี่น้องนักสะสมนะฮะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ นะ ครับมาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่ก่อนนะครับ ก็มี อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ และ อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อี พี สองร้อย อี พี สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง สองร้อยสามนะครับ อี พี เหล่านี้นะครับรายการเหล่านี้เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราทำการปิดรับซื้อนะครับ นะ จะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันนะครับวันนี้นะครับ วันนี้เรามาแนะนำนะเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหากันแล้วนะครับ นะ มีราคานะค่อนข้างแพงแล้วนะครับ เหรียญแรกนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทสองสีนะครับนะเหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้านะครับ นะ เป็นเหรียญติดอันดับหายากนะครับอันดับที่สองนะครับ ของเหรียญสิบบาท เหรียญนี้เป็นเหรียญแพ็คนะ แพ็คเขียวนะครับ นะแพ็คเขียวนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับราคาซื้อหากันนะครับ นะฮะเล่นหากันก็ หลักพันนะครับหลักพันนะครับ พันต้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ นะของอุปกรณ์ ส่วนควบครับครบถ้วนไหมนะครับ พร้อมแพ็คนะ หรือพร้อมถุงหุ้มมีเชือกรัดหรือเปล่านะครับ นะครับราคาขึ้นอยู่ตรงนั้นนะฮะอยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับ ครับนี่คือด้านหลังนะครับของเหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นะเป็นเหรียญติดอันดับหายากอันดับที่สองนะครับของเหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับเหรียญผ่านการใช้งาน ของปีพศนี้นะครับ ก็เล่นหากัน หลักร้อยกลางๆถึงปลายๆนะครับนะ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแพ็คลักษณะแบบนี้ก็ราคาหลักพันนะครับ นะหลักพันนะ เล่นหากันอยู่ไม่เกินพันห้าสองพันอะไรประมาณนี้นะครับ นะ นะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์อย่างที่บอกไว้นะครับ มีถุงห่อหรือเปล่านะครับ นะมีเชือกรัดหรือไม่นะครับ นะ อุปกรณ์ต้องครบนะฮะราคาถึงจะไปถึงหลักพันกว่าๆนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะ นี่คือลักษณะนะครับเหรียญชุดนะครับ ที่บรรจุอยู่ในแพ็คนะครับอยู่ในแพ็คนะครับตั้งแต่เหรียญหนึ่งสตางค์นะครับนะ และเหรียญแพ็คนี้นะครับ นะ เหรียญแพ็คนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะฮะ มีกล่องใส่มีถุงหุ้มนะครับมีเชือกรัดเช่นกันนะครับ นะ แพ็คนี้คือแพ็คเหรียญปีสี่สองนะครับนะ ปีสี่สองนะครับ ซึ่งมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นะ เป็นเหรียญอันดับหายากนะของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองนะครับ ที่มีราคาเล่นหากัน หลัก สี่ห้าพัน บาทนะครับ นะหลักสี่ห้าพันบาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับขึ้นอยู่อุปกรณ์นะ อย่างที่ผมบอกไว้นะมีกล่องใส่ไหมมีถุงแพ็คไหมมีเชือกรัดไหมนะครับ นะ ราคาก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ราคาถูกแพงนะฮะ นะครับ ถ้าเหรียญผ่านการใช้งานนะครับก็เล่นหากันหลัก สองสามพัน บาทนะครับ นะอยู่ที่สภาพด้วยนะครับอยู่ที่สภาพด้วยนะครับ นะ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพอจะได้ความรู้กันบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ วันนี้เราประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ นะ รัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญด้านหลังเป็นพระครุฑนะครับ นะด้านหลังเป็นพระครุฑนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้นะครับเรารับซื้ออย่างไรนะครับ นะมีลักษณะแบบไหนนะครับที่เรารับซื้อนะครับ นี่เรามาทำความรู้จักกันก่อนนี่คือเหรียญด้านหลังนะของเหรียญ หนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นะ ด้านหลังก็เป็นเหรียญอ่าเป็นตาพระครุฑนะครับเป็นตาพระครุฑตาสัญลักษณ์นะครับ นะบอกปีพศนะครับ ด้านซ้ายก็บอกรัฐบาลนะครับบอกชนิดราคานะครับ นะ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนะทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะทางต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับ นะ ทางซิดนีย์นะ อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับสปป.ลาวนะครับ นะต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ มีลักษณะปั๊มซ้ำนะครับ นะปั๊มซ้ำหรือปั๊มผิดพลาดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ รูปพระครุฑนะครับ จะปั๊มทับบน พระบรมฉายาลักษณ์นะของพระองค์ท่านนะครับ นะ มีร่องรอยปีพศนะครับ นะ ร่องรอยบอกชนิดราคานะครับปั๊มซ้ำขึ้นมานะครับ นี่คือการปั๊มผิดพลาดนะครับ นะครับ ทางช่องของเรานะฮะรับซื้อนะครับ ที่มาประกาศรับซื้อวันนี้นะรับซื้อนะครับให้ราคานะครับ นะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามของเหรียญด้วยนะครับ นะฮะ นะ คงเข้าใจกันนะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะ เหรียญตามลักษณะที่เราประกาศรับซื้อนี้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ ทางไลน์นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ของเราก็คือ ดับเบิลยู ยู ที นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ นะ นะครับคงเข้าใจกันนะครับ ครับและขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณพี่อุทิศนะฮะคุณพี่จักรพงศ์นะครับคุณพี่สุคนนะครับ นะคุณพี่ปีชาคุณพี่พรรษานะครับคุณพี่อมรรัตน์นะครับ คุณพี่บุญรอดนะครับคุณมะหลีนะครับ นะ คุณน้องไอด้านะครับ คุณน้องวิไลลักษณ์นะ คุณน้องเจนจีลานะครับคุณพี่โสภานะครับ นะ และ เอฟ ซี อีกหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะ ที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ นะ โดยดีเสมอมานะครับและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ นะ ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ ว่าวันนี้เรามาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาท ปีหนึ่งเจ็ดนะครับที่ด้านหลังเป็นพระครุฑนะ นะครับ ที่มีลักษณะตามคลิปนะครับ นะครับให้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับ นะฮะ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ